สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดกาชาตัวใหม่นะครับ แล้วก็ กาชา เก้า ปีนะครับ โดยก็ผมจะเปิดหาเซอรี่เนาะเพราะว่าเป็นตัว reset skill แล้วก็เป็นตัว damage ใส่ไหวพริบด้วย ซึ่งทีมผมไม่มีทั้งสองอย่างเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็ ข้ามไปด้วยความรวดเร็วกันเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากสุ่มไป สามสิบห้า ตัวนะครับ ก็เกลือทุกรอบเลยนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็จะมาเปิด ตู้ เก้า ปีกันต่อเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับโคนี่นักเรียนเนาะก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็โคนี่แม่มดกับ เชอรี่ยุคหินก็เอาไปเล่นเป็น stage วิ่งพังๆก่อนก็ได้นะครับ ครับส่วนรอบที่สองครับก็มีเจมส์รถศึกเนาะที่มีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เนาะเอาไปเล่น stage วิ่งได้นะครับ โอเคครับสำหรับรอบที่สี่นะครับก็ได้เรียวหนาปีนมาเนาะซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็อัพมาเล่นได้นะครับ แล้วก็หลังจากสุ่มเสร็จก็อย่าลืมมารับ ของรางวัลหลังจากสุ่มด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ สุ่มสามรอบก็จะได้หีบ ranger ธาตุไฟมานะครับ โอเคครับได้เซอรี่หมากรุกมาเนาะ ซึ่งเป็นตัวการบิน ท่าธรรมดาที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครสุ่มได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ